เอา redline นะ ปริมาตรกระบอกสูบประมาณ แปดร้อย cc นะครับ คันนี้คันใหญ่มากๆนะฮะ ใหญ่สุดที่เคยรีวิวใน channel แล้วนะครับ อันนี้เป็นของคุณแจ็คนะครับ คุณแจ็คอยู่ในกลุ่มมิดไมล์ มิดไมล์แพร่เองนะครับ ก็อันนี้เขามีใจนะครับให้ผมมารีวิวให้นะครับ ว่าคันนี้มันเป็นยังไงมันดียังไงบ้าง แต่เมื่อกี้เท่าที่ผมทดลองขับขี่นะครับ เป็นรถที่มีความกระชากดิบเถื่อน ตามสไตล์คาวาครับ บิดหน้าหงายหน้าเงิบนะครับ แม้จะเป็นสี่สูบนะครับ หลายๆคนคิดว่าสี่สูบ torque ไม่หนัก แต่ที่จริงแล้ว torque หนักมากนะครับ ก็ของแต่งก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่จะเน้นเดิมๆนะครับ มีแค่กันล้มนะครับ กระจกปลายแฮนด์ ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรก แล้วก็ท่อ เอส ซี Project นี่เองครับ ท่อสั้น ท่อกระป๋องนั่นเองนะครับ คันนี้จะรีวิวสั้นๆก่อนนะ เดี๋ยวค่อยจัดตัวเต็มเนาะ แล้วก็มีท้ายหลบ เอาท้ายออกเลย เป็นป้ายทะเบียนแบบ แปะแบบว่าเน้นโชว์เหลี่ยมของมันเลยดูเหลี่ยมแหลมแทงคนตายได้นะเนี่ย ผมบอกเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูที่เรือนไมล์ก่อนนะครับว่ารถวิ่งมากี่กิโลแล้วนะครับคันนี้วิ่งมาทั้งหมดก็ สองหมื่นห้าพันหก ขออภัยครับ สองหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งั้นเดี๋ยวผมบิดสตาร์ทฟังเสียงนะต้องขาตั้งขึ้นก่อนครับเอา redline นะบอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากเมื่อกี้เห็นไหม งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช anel ผมด้วยนะครับ จะรีวิวรถสวยๆอย่างนี้เยอะๆแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ไปทริปทำบุญกับ X Speed แพร่มานะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ